เคยไหมคะ ที่บางครั้งเวลาเราเดินเข้าไปในบ้านของผู้ใหญ่ที่เราเคารพ หรือแม้แต่ตอนที่เราขยับกายเข้าไปใกล้ชิดกับคนในวัยเลข 5 เลข 6 ขึ้นไป เรามักจะได้กลิ่นจางๆที่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง กลิ่นที่บอกไม่ถูกว่าคืออะไร แต่มันให้ความรู้สึกของความเก่าแก่ ความอบอุ่น และความร่วงโรยไปพร้อมๆกัน แล้วเคยแอบนึกย้อนกลับมาถามตัวเองไหมคะว่า ในวันที่เราเดินไปถึงจุดนั้น กลิ่นกายของเราจะเปลี่ยนไปไหม คนรอบข้างจะรู้สึกอย่างไรเมื่อเข้าใกล้เรา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุยกับใจทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องที่หลายคนกังวลแต่ไม่กล้าถาม นั่นคือเรื่องของกลิ่นกายในวัยที่มากขึ้น และวิธีที่จะล้างมลพิษเหล่านี้ออกไป เพื่อคืนเสน่ห์และความมั่นใจให้กับบั้นปลายชีวิตของเรากันค่ะ ปัญหากลิ่นกายในวัยผู้สูงอายุ หรือที่ในภาษาญี่ปุ่นเขามีคำเฉพาะเรียกอย่างสุภาพว่า คาเรซู ไม่ใช่เรื่องของความสกปรกนะคะ และไม่ใช่เรื่องที่ต้องรู้สึกอับอาย แต่มันคือวิกฤตเงียบทางธรรมชาติที่ไม่มีใครกล้าบอกคุณตรงๆ เพราะกลัวจะเสียมารยาทหรือทำร้ายจิตใจกัน ลองนึกดูนะคะว่ามันจะน่าเศร้าแค่ไหน ถ้าความรักความผูกพันที่เรามีให้ลูกหลาน กลับถูกกั้นกลางด้วยกำแพงล่องหนที่เรียกว่า กลิ่น จนทำให้การกอดกันน้อยลง การนั่งใกล้กันสั้นลง หรือการสนทนาในครอบครัวดูห่างเหินไปโดยที่ไม่รู้ตัว ความจริงที่น่าตกใจคือ เมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายจะผลิตสารเคมีชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าโนเนโนออกมามากขึ้นตามธรรมชาติ มันคือสารเคมีชนิดหนึ่งที่ทำให้เกิดกลิ่นตัวเฉพาะในผู้สูงวัยค่ะ สารตัวนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นต้นเหตุของกลิ่นเฉพาะตัวที่สบู่ธรรมดาก็ล้างไม่ออก แต่น่าเสียดายที่จมูกของเรามักจะชินกับกลิ่นของตัวเอง จนเราไม่รู้เลยว่ามลพิษจากกายกำลังค่อยๆพรากเสน่ห์ในตัวเราไปทีละน้อย หลายคนพยายามแก้ด้วยการประโคมน้ำหอมราคาแพง หรือทาแป้งจนขาวโพลน แต่หารู้ไหมว่าการทำแบบนั้นกลับยิ่งทำให้กลิ่นผสมปนเปจนรุนแรงกว่าเดิม วันนี้เราไม่ได้มาคุยกันแค่เรื่องความสวยความงามนะคะ แต่เรากำลังจะมากระเทาะเปลือกความจริงเรื่องมลพิษจากกายที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจและการเข้าสังคมของผู้สูงวัย เราจะมาเรียนรู้วิธีล้างมลพิษเหล่านี้ออกไป เพื่อคืนความสดชื่นและเสน่ห์ที่แท้จริงให้กับบั้นปลายชีวิต เพราะความแก่ชราไม่ได้หมายความว่าเราต้องร่วงโรยอย่างหม่นหมองเสมอไป แต่เราสามารถเป็นผู้สูงวัยที่หอมกรุ่นทั้งกายและใจ เป็นดั่งไม้ใหญ่ที่ใครๆก็อยากมานั่งพักพิงใกล้ๆ เตรียมใจให้พร้อมนะคะ เพราะเรื่องราวต่อจากนี้อาจจะเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของคุณไปตลอดกาล เชื่อไหมคะว่าหลายท่านดูแลตัวเองดีมาก อาบน้ำวันละหลายรอบ ขัดถูจนตัวแดง แต่ทำไมกลิ่นที่ว่านี้ถึงยังไม่หายไป นั่นเป็นเพราะว่าศัตรูที่เรากำลังสู้อยู่นั้น มันไม่ได้อยู่แค่ที่ผิวหนังชั้นนอก แต่มันคือปฏิกิริยาทางเคมีที่เกิดขึ้นภายในร่างกายของเราเองค่ะ เมื่อเราเข้าสู่วัย 40-50 ปีขึ้นไป ต่อมไขมันในร่างกายจะเริ่มผลิตกรดไขมันชนิดหนึ่งออกมามากขึ้น ดิฉันขอเรียกมันง่ายๆว่า ไขมันแห่งวัยนะคะ เจ้าไขมันตัวนี้ พอมันออกมาเจอกับอากาศข้างนอก มันก็จะเกิดการหืน จนกลายเป็นสารที่มีกลิ่นเฉพาะตัว ที่ฝรั่งเรียกกันว่า โนเนนอล ค่ะ ถ้าจะให้อธิบายเห็นภาพชัดที่สุด กลิ่นของไขมันหืนตัวนี้ มันจะมีความเฉพาะตัวสูงมากค่ะ บรรดาผู้เชี่ยวชาญด้านกลิ่น มักจะอธิบายว่ามันคล้ายกับกลิ่นหญ้าแห้ง กลิ่นกระดาษเก่าๆ หรือกลิ่นน้ำมันเหม็นหืนจางๆ ที่ติดอยู่ตามตู้เสื้อผ้าไม้โบราณ ซึ่งจุดที่น่ากลัวที่สุดคือ จุดบอดของกลิ่นในตัวเราเองค่ะ ตามธรรมชาติของมนุษย์ จมูกของเราจะตัดการรับรู้กลิ่นที่คุ้นเคยออกไป เพื่อป้องกันระบบประสาททำงานที่หนักเกินไป นั่นหมายความว่าต่อให้กลิ่นไขมันหืนนั้นจะชัดเจนแค่ไหนสำหรับคนอื่น แต่สำหรับเจ้าตัวแล้ว เราแทบจะไม่ได้กลิ่นอะไรเลยค่ะ ลองนึกภาพตามดูนะคะ ในเช้าวันที่อากาศสดใส คุณแต่งตัวสวยหล่อเพื่อไปหาหลานๆ หรือไปร่วมงานเลี้ยงรุ่นกับเพื่อนวัยเดียวกัน คุณมั่นใจว่าวันนี้คุณดูดีที่สุด แต่ในใจลึกๆของคนรอบข้าง เขากลับสัมผัสได้ถึงมลพิษจากกายที่แผ่ออกมาจางๆ มันเป็นกำแพงที่มองไม่เห็นที่ทำให้ลูกหลานไม่กล้าเข้ามากอดนานๆ หรือทำให้บทสนทนากับเพื่อนฝูงต้องรักษาระยะห่างโดยไม่ตั้งใจ หลายครั้งที่เราเห็นผู้สูงวัยเริ่มเก็บตัวเงียบ หรือไม่กล้าออกไปพบผู้คน ก็เพียงเพราะลึกๆแล้ว เขารู้สึกไม่มั่นใจในความสดชื่นของตัวเอง แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ เพราะการเข้าใจธรรมชาติของมัน คือกุญแจดอกแรกของการแก้ไขค่ะ เจ้าไขมันแห่งวัย หรือไขมันหืนตัวนี้มีความสามารถพิเศษคือ มันไม่ละลายในน้ำค่ะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมการอาบน้ำด้วยสบู่ธรรมดา หรือการใช้น้ำเปล่าชำระล้างถึงเอาไม่อยู่ ไขมันเหล่านี้มันฝังตัวแน่นอยู่ในรูขุมขนและตามจุดอับของร่างกาย โดยเฉพาะหลังใบหู ต้นคอ ร่องอก และแผ่นหลัง ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่มีการผลิตไขมันสูงที่สุด หากเราล้างไม่ถูกจุด หรือล้างไม่ถูกวิธี ไขมันเหล่านี้ก็จะสะสมตัว และส่งกลิ่นออกมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน ความลับอีกอย่างที่หลายคนไม่รู้คือ ความเครียดค่ะ ในวัยที่ต้องแบกรับภาระครอบครัว หรือความกังวลเรื่องสุขภาพ ความเครียดจะไปกระตุ้นต่อมเหงื่อผลิตไขมันหืนเหล่านี้ออกมามากขึ้น ยิ่งเรากังวล กลิ่นยิ่งแรง ยิ่งกลิ่นแรง เรายิ่งกังวล มันกลายเป็นวงจรที่บั่นทอนความสุขในบั้นปลายของเราอย่างคาดไม่ถึงเลยค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ ในช่วงถัดไปเราจะเริ่มขยับจากการสำรวจปัญหา ไปสู่การลงมือล้างมลพิษอย่างถูกวิธี ซึ่งไม่ได้เริ่มแค่ที่การใช้สบู่ แต่เริ่มตั้งแต่สิ่งที่อยู่ข้างในใจ และสิ่งที่อยู่ในจานอาหารของเราค่ะ เรามาดูกันต่อที่เรื่องใกล้ตัวที่สุดอย่างเรื่องการกินกันค่ะ คุณทราบไหมคะว่า ร่างกายของเราก็เหมือนกับเตาเผาพลังงานขนาดใหญ่ สิ่งที่เราหยิบใส่ปากเข้าไปในแต่ละมื้อ ไม่ได้หายไปไหนนะคะ แต่มันจะถูกแปรรูปและส่งผลออกมาทางผิวหนังในรูปแบบของเหงื่อและไขมันค่ะ หากเปรียบเทียบร่างกายเป็นรถยนต์ ถ้าเราเติมน้ำมันที่ไม่มีคุณภาพ เขม่าวควันดำๆก็จะลอยออกมาจากท่อไอเสีย กลิ่นกายของเราก็เช่นกันค่ะ ถ้าเราเลือกกินอาหารที่กระตุ้นการผลิตไขมันหืน กลิ่นนั้นก็จะอบอวนออกมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ศัตรูตัวฉกาจที่ทำให้กลิ่นกายของผู้สูงวัยรุนแรงขึ้น คืออาหารกลุ่มที่มีไขมันอิ่มตัวสูงค่ะ โดยเฉพาะเนื้อสัตว์สีแดงที่มีไขมันแทรกเยอะๆ หรืออาหารจำพวกทอดซ้ำๆ ไขมันเหล่านี้เมื่อเข้าสู่ร่างกายในปริมาณที่เกินความจำเป็น มันจะถูกขับออกมาทางต่อมไขมัน และอย่างที่ดิฉันบอกไปในตอนที่แล้วว่า ไขมันเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่เป็นวัตถุดิบหลักในการสร้างไขมันหืนบนผิวหนังของเรา ยิ่งเรากินมากเท่าไหร่ ก็เท่ากับว่าเรากำลังส่งเชื้อเพลิงไปเติมไฟให้กับกลิ่นกายรุนแรงขึ้นเท่านั้น นอกจากเรื่องไขมันแล้ว อีกหนึ่งตัวการที่มองข้ามไม่ได้เลยคือ น้ำตาลและแป้งขัดขาวค่ะ หลายท่านอาจจะสงสัยว่า น้ำตาลเกี่ยวอะไรกับกลิ่น ความลับก็คือ เมื่อน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น มันจะไปกระตุ้นกระบวนการอักเสบในร่างกาย และทำให้จุลินทรีย์บนผิวหนังทำงานผิดปกติ จุลินทรีย์เหล่านั้นจะเข้าไปย่อยสลายไขมันหืนได้รวดเร็วขึ้น ส่งผลให้กลิ่นนั้นเข้มข้นและกระจายตัวได้ไกลกว่าเดิม ดังนั้น ขนมหวานหรือผลไม้รสหวานจัดที่ดูเหมือนจะช่วยให้เราชื่นใจในยามบ่าย อาจจะเป็นตัวร้ายที่ทำลายความมั่นใจของเราในยามเย็นก็ได้นะคะ แต่ในทางกลับกัน ธรรมชาติก็มอบยาล้างกลิ่นมาให้เราในรูปแบบของอาหารเช่นกันค่ะ ลองเปลี่ยนมาเพิ่มสัดส่วนของผักใบเขียวที่มีสารคลอโรฟิลล์สูงๆดูสิคะ สารสีเขียวเหล่านี้มีคุณสมบัติในการช่วยดีท็อกซ์หรือล้างสารพิษจากภายใน และช่วยปรับสมดุลความเป็นกรดด่างในร่างกายให้เป็นกลางมากขึ้น รวมถึงการดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแต่ได้ผลที่สุด เพราะน้ำจะช่วยเจือจางความเข้มข้นของไขมัน และขับของเสียออกมาทางระบบขับถ่าย แทนที่จะยอมให้มันซึมออกมาทางผิวหนังเพียงอย่างเดียว และที่สำคัญที่สุด ลองหันมาทานอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงๆ อย่างเช่น วิตามินซีจากผลไม้รสเปรี้ยว หรือวิตามินอีจากถั่วและธัญพืชดูนะคะ สารเหล่านี้จะเข้าไปทำหน้าที่เหมือนโล่ป้องกัน ไม่ให้ไขมันที่ออกมาบนผิวหนังเกิดการหืนได้ง่าย เมื่อไขมันไม่หืน กลิ่นที่ว่านั้นก็จะไม่เกิด การปรับเปลี่ยนการกินเพียงเล็กน้อยในแต่ละมื้อ ไม่เพียงแต่จะช่วยให้สุขภาพข้างในดีขึ้น แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการล้างมลพิษจากกายที่ทรงพลังที่สุดอีกด้วยค่ะ เมื่อเราปรับเรื่องอาหารการกินเพื่อลดการสร้างไขมันจากภายในแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการกำจัดไขมันหืนที่ตกค้างอยู่บนผิวหนังชั้นนอกออกไปให้หมดจดค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าการอาบน้ำสะอาดๆขัดถูแรงๆก็น่าจะเพียงพอแล้ว แต่ความจริงที่น่าตกใจคือ สบู่ก้อนหรือครีมอาบน้ำทั่วไปที่เน้นเรื่องความหอม หรือการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย มักจะล้างเจ้าไขมันหืนตัวนี้ออกไปไม่ได้ทั้งหมดค่ะ เพราะมันมีลักษณะเหนียวหนึบ และเกาะติดผิวเหมือนกับคราบน้ำมันที่ติดอยู่บนจานข้าว ที่ล้างด้วยน้ำเปล่าเท่าไหร่ก็ยังลื่นอยู่อย่างนั้น เคล็ดลับของการล้างมลพิษจากกายในขั้นตอนนี้ คือการเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของสารต้านอนุมูลอิสระ หรือสารสกัดจากธรรมชาติที่มีคุณสมบัติในการละลายไขมันหืนได้โดยเฉพาะค่ะ อย่างเช่น สบู่ที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากชาเขียว หรือลูกพลับญี่ปุ่น สองสิ่งนี้มีสารที่เรียกว่าแทนนินสูงมากค่ะ ซึ่งคุณสมบัติเด่นของแทนนิน คือการเข้าไปจับตัวกับกลิ่นไม่พึงประสงค์ และช่วยสลายไขมันหืน ให้หลุดออกไปได้ง่ายขึ้น เวลาอาบน้ำต้องเปลี่ยนจากการถูไปเรื่อยๆ เป็นการเน้นย้ำตามจุดยุทธศาสตร์ที่ดิฉันเคยบอกไว้นะคะ ลองให้ความสำคัญกับพื้นที่หลังใบหูและซอกคอเป็นพิเศษดูนะคะ หลายท่านมักจะละเลยจุดนี้ เพราะคิดว่าไม่มีเหงื่อ แต่ความจริงแล้วนี่คือศูนย์รวมของต่อมไขมันที่ใหญ่ที่สุดจุดหนึ่งของร่างกายเลยทีเดียว วิธีที่ดิฉันแนะนำคือ ให้ใช้ปลายนิ้วนวดคลึงเบาๆ พร้อมกับสบู่ในบริเวณหลังหู และรอยพับของคอ นวดวนไปเรื่อยๆ เพื่อให้สารทำความสะอาดเข้าไปละลายไขมันที่ฝังลึก รวมไปถึงบริเวณร่องอก และแผ่นหลังที่เหงื่อมักจะออกมากเป็นพิเศษ การขัดถูเบาๆด้วยใยบวบธรรมชาติ หรือผ้าอาบน้ำที่ไม่สากเกินไป จะช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว ซึ่งหมักหมมอยู่กับไขมันหืนออกไปได้ดียิ่งขึ้นค่ะ อีกหนึ่งเทคนิคที่ช่วยได้มากคือ การปรับอุณหภูมิของน้ำค่ะ การอาบน้ำอุ่นจะช่วยเปิดรูขุมขน และช่วยให้ไขมันที่แข็งตัวอ่อนตัวลง ทำให้เราล้างออกมาได้ง่ายขึ้น แต่ต้องระวังนะคะ อย่าใช้น้ำร้อนจนเกินไป เพราะจะทำให้ผิวแห้งกร้านและระคายเคือง จนร่างกายต้องผลิตไขมันออกมาเคลือบผิวมากขึ้น เพื่อชดเชยความชุ่มชื่นที่เสียไป ซึ่งกลายเป็นว่าเรายิ่งกระตุ้นกลิ่นให้กลับมาเร็วกว่าเดิม ทางที่ดีคืออาบน้ำอุ่นพอประมาณ แล้วตบท้ายด้วยการราดน้ำธรรมดาเพื่อปิดรูขุมขน จะช่วยให้ผิวสดชื่น และคงความสะอาดได้ยาวนานขึ้นค่ะ และสุดท้ายในขั้นตอนนี้ หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้ว การเช็ดตัวให้แห้งสนิททุกซอกทุกมุม คือหัวใจสำคัญค่ะ ความอับชื้นที่หลงเหลืออยู่ตามรอยพับของร่างกาย จะเป็นตัวกระตุ้นให้จุลินทรีย์ทำงาน และทำให้กลิ่นกลับมาเร็วกว่าปกติ การใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในห้องน้ำเพียงวันละไม่กี่นาที ไม่ใช่เพียงแค่การทำความสะอาดร่างกายนะคะ แต่มันคือการล้างมลพิษที่ค้างคาใจ เพื่อให้เราก้าวออกจากห้องน้ำด้วยความรู้สึกเบาสบาย และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับคนในครอบครัวด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมค่ะ เรามาดูเรื่องที่หลายคนมองข้ามกันต่อนะคะ คุณคะ บางครั้งปัญหาไม่ได้อยู่ที่ร่างกายเราเพียงอย่างเดียว แต่ความลับที่ทำให้กลิ่นยังคงวนเวียนอยู่รอบตัวเรา แม้จะอาบน้ำจนสะอาดเอี่ยมแล้วก็ตาม นั่นคือเสื้อผ้าที่เราสวมใส่อยู่ทุกวันนี่แหละค่ะ เส้นใยผ้าโดยเฉพาะพวกผ้าใยสังเคราะห์ หรือผ้าที่ระบายอากาศไม่ดี มันมีคุณสมบัติเหมือนฟองน้ำที่คอยดูดซับเอาไขมันหืน ที่ร่างกายขับออกมา ให้เข้าไปฝังตัวลึกอยู่ในช่องว่างของเส้นใย และที่น่ากลัวคือ เจ้าไขมันตัวนี้ พอมันติดเสื้อผ้าแล้ว มันซักออกยากกว่าคราบสกปรกทั่วไปหลายเท่าเลยค่ะ คุณเคยสังเกตไหมคะว่า เสื้อตัวเก่งที่เราใส่บ่อยๆ บางครั้งพอซักแห้งและดูเหมือนจะสะอาด แต่พอเราหยิบมาใส่ เจอความร้อนจากร่างกายเพียงนิดเดียว กลิ่นเหม็นอับแปลกๆ ก็จะลอยย้อนกลับมาเตะจมูกทันที นั่นเป็นเพราะว่าไขมันหืนที่ฝังตัวอยู่ มันถูกความร้อนจากกายเรา กระตุ้นให้มันระเหยออกมาอีกรอบค่ะ ดังนั้น การล้างมลพิษจากกายที่สมบูรณ์แบบ จึงต้องรวมถึงการจัดการกับเกราะป้องกัน หรือเสื้อผ้าของเราด้วย ลองเปลี่ยนมาเลือกใช้เสื้อผ้าที่ทำจากเส้นใยธรรมชาติ อย่างผ้าคอตตอน หรือผ้าลินินดูนะคะ เพราะผ้าพวกนี้ช่วยให้อากาศถ่ายเทได้ดี ลดการสะสมของความร้อน และเหงื่อที่เป็นต้นเหตุของกลิ่นได้ดีมากกว่าค่ะ เทคนิคการซักผ้าของวัยเราก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วยนะคะ การใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มกลิ่นแรงๆ เพื่อหวังจะกลบกลิ่น บางครั้งกลับกลายเป็นผลเสียค่ะ เพราะน้ำยาปรับผ้านุ่มจะเข้าไปเคลือบเส้นใยผ้า ทำให้การระบายอากาศแย่ลง และยิ่งดักจับไขมันหืนไว้ข้างใน ลองเปลี่ยนมาใช้วิธีธรรมชาติ อย่างการผสมเบกกิ้งโซดา หรือน้ำส้มสายชูเล็กน้อย ลงไปในการซักน้ำสุดท้ายดูนะคะ ของใกล้ตัวในครัวเหล่านี้แหละค่ะ ที่มีฤทธิ์ในการช่วยสลายคราบไขมัน และกำจัดกลิ่นอับที่ฝังแน่นได้อย่างยอดเยี่ยม โดยไม่ทิ้งสารตกค้างที่อาจจะระคายเคืองกับผิวบางๆของพวกเราด้วย นอกจากเรื่องเสื้อผ้าแล้ว เครื่องนอนก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ เราใช้เวลาพักผ่อนอยู่บนเตียงคืนละหลายชั่วโมง ปลอกหมอนและผ้าปูที่นอน จึงเป็นแหล่งสะสมไขมันจากต้นคอและแผ่นหลังชั้นดีเลยค่ะ การเปลี่ยนและซักเครื่องนอนบ่อยขึ้น หรือการนำหมอนไปตากแดดจัดๆ เพื่อให้รังสี UV ช่วยฆ่าเชื้อและสลายกลิ่น จะช่วยให้บรรยากาศในห้องนอนของคุณสดชื่นขึ้น และลดการสะสมของมลพิษกายที่อาจจะติดตัวคุณไปได้ในเช้าถัดไป การใส่ใจเรื่องความสะอาดของสิ่งที่สัมผัสกาย ไม่ใช่เรื่องของการจุกจิกเจ้าระเบียบนะคะ แต่มันคือการสร้างสภาพแวดล้อมที่สะอาดบริสุทธิ์รอบๆตัวเรา เมื่อเสื้อผ้าสะอาด กายสะอาด ใจของเราก็จะรู้สึกโปร่งโล่งตามไปด้วย ความรู้สึกที่ได้สวมใส่เสื้อผ้าที่หอมสะอาดจริงๆ แบบไม่มีกลิ่นอับซ่อนเร้น มันคือพลังวิเศษที่ทำให้เรากล้าเดินเข้าไปหาใครต่อใคร ด้วยรอยยิ้มที่กว้างขึ้น นอกจากกลิ่นจากผิวหนังและเสื้อผ้าแล้ว อีกหนึ่งมลพิษจากกายที่รุนแรงและมักจะทำลายความมั่นใจของพวกเราอย่างมาก นั่นก็คือเรื่องของลมหายใจค่ะ เมื่อเราอายุมากขึ้น ระบบต่างๆในร่างกายจะเริ่มทำงานช้าลง รวมถึงการผลิตน้ำลายในช่องปากด้วยนะคะ หลายท่านอาจจะเริ่มรู้สึกปากแห้งบ่อยขึ้น คอแห้งง่ายขึ้น และนี่ล่ะค่ะ คือจุดเริ่มต้นของปัญหา เพราะน้ำลายคือหัวใจสำคัญในการชะล้างแบคทีเรีย และเศษอาหารตามธรรมชาติ เมื่อน้ำลายน้อยลง ช่องปากของเราก็จะกลายเป็นแหล่งบ่มเพาะจุลินทรีย์ ที่ทำให้เกิดกลิ่นได้ง่ายกว่าวัยหนุ่มสาวหลายเท่าตัวเลยนะคะ ยิ่งถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพเหงือก หรือมีฟันปลอมที่ทำความสะอาดไม่ทั่วถึง กลิ่นเหล่านี้จะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น จนกลายเป็นมลพิษที่กั้นกลางระหว่างเรากับคนสนทนา ในบางครั้งเราอยากจะสอนหลาน อยากจะหัวเราะกับเพื่อน หรืออยากจะกระซิบคำหวานกับคู่ชีวิต แต่ความไม่มั่นใจในลมหายใจ กลับทำให้เราต้องคอยปิดปาก หรือพูดให้น้อยลง จนกลายเป็นคนเงียบขรึมไปโดยปริยาย การล้างมลพิษในส่วนนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของกลิ่นนะคะ แต่มันคือการคืนพลังแห่งการสื่อสาร ให้เรากลับมากล้าพูด กล้าหัวเราะได้อย่างเต็มปากเต็มคำอีกครั้ง เคล็ดลับง่ายที่สุดแต่สำคัญที่สุดคือ การจิบน้ำบ่อยๆระหว่างวันค่ะ อย่ารอให้รู้สึกกระหายนะคะ เพราะนั่นแปลว่าร่างกายขาดน้ำแล้ว การจิบน้ำจะช่วยรักษาความชุ่มชื่นในช่องปาก และช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของน้ำลาย นอกจากนี้การให้ความสำคัญกับการทำความสะอาดลิ้น ก็เป็นเรื่องที่ห้ามมองข้ามเด็ดขาดเลยนะคะ ฝ้าขาวๆบนลิ้นคือแหล่งรวมของแบคทีเรียตัวร้ายที่สร้างกลิ่นเหม็น ลองใช้ที่ขูดลิ้น หรือแปรงสีฟันนวดเบาๆที่ลิ้นทุกเช้าเย็นดูนะคะ คุณจะรู้สึกได้ทันทีว่าลมหายใจเบาสบายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และสำหรับท่านที่ใส่ฟันปลอม ดิฉันอยากให้ท่านดูแลเหมือนเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายนะคะ คราบไขมันและแบคทีเรียมักจะแอบเข้าไปซ่อนอยู่ตามร่องฟันปลอมที่เรามองไม่เห็น การแช่ฟันปลอมด้วยน้ำยาทำความสะอาดเฉพาะทางเป็นประจำ จะช่วยล้างมลพิษที่สะสมอยู่ให้หมดไป อีกหนึ่งเคล็ดลับเล็กๆคือ การเลือกทานสมุนไพรสดหลังมื้ออาหาร เช่น การเคี้ยวใบสะระแหน่ หรือการดื่มน้ำขิงอุ่นๆ สิ่งเหล่านี้คือสรรพคุณทางธรรมชาติที่ช่วยกำจัดกลิ่น และช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น เพราะบางครั้งกลิ่นปากที่รุนแรงก็อาจจะมาจากลมร้อนในกระเพาะอาหารที่ย่อยไม่หมดนั่นเองค่ะ การมีลมหายใจที่สะอาดสะอ้านไม่เพียงแต่จะทำให้คนรอบข้างอยากเข้าใกล้และรับฟังในสิ่งที่เราพูดเท่านั้นนะคะ แต่มันยังส่งผลต่อบุคลิกภาพของเราอย่างมหาศาล เมื่อเรามั่นใจว่าคำพูดของเราจะมาพร้อมกับความสดชื่น แววตาของเราจะประกาย และน้ำเสียงของเราก็จะกังวานขึ้น นี่คือการล้างมลพิษที่ทำให้เสน่ห์ของบั้นปลายชีวิตดูภูมิฐานและน่าเคารพนับถือยิ่งขึ้นค่ะ เราเดินทางมาถึงจุดที่ลึกซึ้งที่สุดของเรื่องนี้กันแล้วนะคะ ดิฉันอยากชวนให้ลองสังเกตว่าบางครั้งเราเจอใครบางคน แม้เขาจะไม่ได้แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าแบรนด์เนม หรือพรมน้ำหอมกลิ่นฟุ้ง แต่ทำไมเราถึงรู้สึกเย็นใจและอยากเข้าไปนั่งใกล้ๆ ในขณะที่บางคนแม้จะดูแลร่างกายสะอาดสะอ้านแค่ไหน แต่กลับมีรังสีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดจนอยากจะถอยห่าง สิ่งนี้ล่ะค่ะ ที่ดิฉันเรียกว่ากลิ่นอายทางใจ ซึ่งเป็นมลพิษที่ล้างยากที่สุด แต่ถ้าล้างได้ มันจะกลายเป็นเสน่ห์ที่ยั่งยืนที่สุดในบั้นปลายชีวิตของเราเลยทีเดียว ในทางจิตวิทยาและวิทยาศาสตร์สุขภาพ สภาวะอารมณ์ของเราส่งผลโดยตรงต่อสารเคมีในร่างกายนะคะ เมื่อเราตกอยู่ในสภาวะเครียดจัด ขุ่นมัว หรือมีความวิตกกังวลสะสม ร่างกายก็จะหลั่งฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลออกมา ซึ่งเจ้าฮอร์โมนตัวนี้จะไปกระตุ้นให้ต่อมเหงื่อชนิดพิเศษผลิตเหงื่อที่มีลักษณะเข้มข้นและมันมากกว่าปกติค่ะ เหงื่อประเภทนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นอาหารชั้นเลิศของแบคทีเรีย และเมื่อมันมาจบกับไขมันหืน ที่เราคุยกันไปตั้งแต่ตอนต้น กลิ่นที่ออกมาก็จะมีความรุนแรงและฉุนมากกว่ากลิ่นกายปกติ นี่คือเหตุผลว่าทำไมในวันที่เราอารมณ์ไม่ดี หรือรู้สึกเหนื่อยล้าทางจิตใจ กลิ่นตัวของเราถึงดูเปลี่ยนไปในทิศทางที่ไม่พึงประสงค์ มลพิษทางใจที่สะสมมานาน ไม่ว่าจะเป็นความโกรธแค้นในอดีต ความน้อยใจในลูกหลาน หรือความกลัวต่ออนาคตที่ยังมาไม่ถึง สิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนขยะเปียกที่เราเก็บไว้ในบ้านใจนะคะ ยิ่งเก็บไว้นาน มันก็ยิ่งหมักหมมและส่งกลิ่นอายแห่งความทุกข์ออกมาทางสีหน้า แววตา และคำพูด ผู้สูงวัยที่ดูมีเสน่ห์และหอมกรุ่นอยู่เสมอ จึงไม่ใช่คนที่ไม่มีความทุกข์นะคะ แต่คือคนที่รู้จักล้างใจให้สะอาดอยู่เป็นประจำ การฝึกที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น การมองโลกด้วยความเมตตา และการรู้จักให้อภัย สิ่งเหล่านี้คือน้ำยาปรับผ้านุ่มทางจิตใจ ที่ทำให้กลิ่นอายรอบตัวคุณเปลี่ยนจากความตึงเครียด กลายเป็นความอบอุ่นและปลอดภัยค่ะ ลองฝึกดีท็อกซ์อารมณ์ง่ายๆในทุกเช้าดูนะคะ ก่อนจะเริ่มวันใหม่ ลองนั่งนิ่งๆ หายใจเข้าลึกๆ ให้ลมหายใจที่สะอาด เข้าไปชำระล้างความขุ่นมัวข้างใน แล้วถามตัวเองว่า วันนี้เราจะแบกความโกรธไว้ทำไม วันนี้เราจะอมทุกข์ไปเพื่ออะไร เมื่อใจเราเบา กายของเราก็จะผ่อนคลาย ระบบไหลเวียนเลือดและต่อมไขมันก็จะทำงานปกติ กลิ่นอายที่แผ่ออกมาจะเป็นกลิ่นของความสงบ ซึ่งเป็นกลิ่นที่ดึงดูดความรักและความเคารพจากคนรอบข้างได้มากกว่าน้ำหอมราคาแพงเสียอีกนะคะ การล้างมลพิษจากกายที่สมบูรณ์แบบจึงต้องทำควบคู่ไปกับการชะล้างมลพิษทางใจ เมื่อกายสะอาด เสื้อผ้าสะอาด ลมหายใจสดชื่น และมีหัวใจที่ผ่องใส คุณจะกลายเป็นผู้สูงวัยที่สมบูรณ์แบบ เป็นไม้ใหญ่ที่มีกลิ่นหอมของศีล และธรรมอบอวลอยู่รอบตัว ตลอดเวลาที่เราไล่เรียงกันมา ตั้งแต่เรื่องของไขมันหืนที่ซ่อนตัวอยู่ตามจุดอับ การเลือกทานอาหารเพื่อลดเชื้อเพลิงของกลิ่น การทำความสะอาดเสื้อผ้า ไปจนถึงการล้างใจให้ผ่องใส คุณจะเห็นได้ว่าการดูแลตัวเองในวัยนี้ไม่ใช่เรื่องของความฟุ้งเฟ้อ หรือการวิ่งตามความหนุ่มสาวที่ผ่านพ้นไป แต่มันคือการเคารพตัวเอง และการแสดงความรักต่อคนรอบข้างอย่างลึกซึ้งที่สุดวิธีหนึ่งเลยค่ะ ลองนึกดูนะคะว่า การที่เราใส่ใจล้างมลพิษจากกายจนสะอาดหอมกรุ่นนั้น ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่แค่ความมั่นใจของตัวเราเอง แต่มันคือการเปิดประตูบ้านใจให้กว้างขึ้น เพื่อต้อนรับอ้อมกอดของลูกหลาน โดยไม่มีอะไรมากั้นกลาง มันคือการทำให้โต๊ะกินข้าวในครอบครัว เป็นพื้นที่แห่งความสุขที่ทุกคนอยากนั่งอยู่นานๆ และมันคือการทำให้มิตรภาพในวัยเกษียณเบ่งบาน เพราะเรากลายเป็นกัลยาณมิตรที่น่าเข้าใกล้ ทั้งในแง่ของรูปกายและจิตใจ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในกิจวัตรประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการเน้นขัดหลังหู หรือการจิบน้ำให้บ่อยขึ้น สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ คือการทำบุญกับตัวเองที่เห็นผลทันตาที่สุด ในบั้นปลายของชีวิต เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่ริ้วรอยบนใบหน้าว่ามีมากน้อยเพียงใด แต่วัดกันที่ความสะอาดสะอ้าน และความอบอุ่นที่เราแผ่ออกไปให้คนรอบข้างค่ะ ขอให้คุณผู้ฟังทุกคนจดจำไว้เสมอว่า ร่างกายนี้คือวิหารของจิตใจ แม้วิหารจะเก่าแก่ไปตามกาลเวลา แต่ถ้าเราหมั่นปัดกวาดเช็ดถู ล้างมลพิษออกไปสม่ำเสมอ วิหารหลังนี้ก็จะยังคงเป็นความศักดิ์สิทธิ์และนับถืออยู่เสมอค่ะ วันนี้ดิฉันหวังว่าเรื่องราวที่นำมาฝาก จะช่วยให้คุณผู้ฟังรู้สึกเบาสบายใจขึ้น เห็นแนวทางในการดูแลตัวเองที่ชัดเจนขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ เลิกกังวลกับสิ่งที่แก้ไขได้ และหันมามีความสุขกับวัยสง่างามนี้อย่างเต็มภาคภูมิค่ะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ดิฉันอยากชวนให้ทุกท่านค่อยๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงความสดชื่นที่ผ่านเข้าสู่ร่างกาย และผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ทิ้งความกังวลทุกอย่างไว้เบื้องหลังนะคะ หากคุณผู้ฟังชื่นชมแนวคิดการใช้ชีวิตแบบเป็นมิตรกับตัวเอง และคนรอบข้างแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง คุยกับใจทุกวันไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้กลับมาพบกัน เป็นเพื่อนคู่คิด เป็นกัลยาณมิตรที่คอยส่งต่อเรื่องราวดีๆ ให้แก่กันแบบนี้ทุกวันค่ะ สุดท้ายนี้ ดิฉันอยากจะชวนทุกท่านมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ หรือเคล็ดลับการดูแลตัวเองในแบบของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ หรือถ้าใครมีเรื่องราวประทับใจจากการเปลี่ยนแปลงตัวเอง หลังจากฟังช่องพอดแคสต์นี้ ก็เขียนมาเล่าให้ฟังกันได้นะคะ เพราะทุกความคิดเห็นของคุณ คือพลังใจที่ยิ่งใหญ่ให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆต่อไป ขอให้วันนี้เป็นวันที่หอมกรุ่นและสดใสสำหรับทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้คุยกับใจทุกวันก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ